ลาเต้เย็นๆกับ robot ของผม เครื่องตัวนี้ถือเป็น step ที่ สอง ของน้องๆที่เปิดร้าน slow bar ส่วนใหญ่เราจะเริ่มจาก moka pot แล้วพอเริ่มขายดีมีงบ ก็จะขยับอุปกรณ์กันเฮียแนะนำเป็นตัว robot เพราะว่าชงง่ายรวดเร็ว รสชาติอร่อย ราคากลางๆ งบประมาณ สองหมื่น แต่รสชาติที่ได้เหมือนเครื่องชงหลักแสน ดูแลง่ายเหมาะสำหรับน้องๆที่เพิ่งเริ่มต้น คลิปนี้เฮียขออธิบายแบบละเอียดสำหรับน้องๆมือใหม่ไปเริ่มทำกัน step แรกเหมือนเดิมทุกอุปกรณ์ชั่งเมล็ดกาแฟเพื่อควบคุมคุณภาพ ให้รสชาติที่ได้เข้มข้นหอมเท่ากันทุกแก้ว สูตร robot เฮียใช้กาแฟ ยี่สิบ กรัม เมนูนมใช้เป็นกาแฟคั่วเข้ม สายพันธุ์เป็นอาราบิก้าผสมโรบัสต้า ข้อดีคือจะหอมเข้มสู้นมสู้น้ำแข็งดุดันสไตล์ไทย เกลี่ยให้ผงกาแฟร่วนซุย ช่วยให้แรงดันไหลผ่านได้อย่างทั่วถึง ใช้ tamper หมุนให้หน้ากาแฟเรียบเสมอเท่ากัน จากนั้น tamp แน่นๆพอตึงมือ น้ำหนักในการกดอยู่ประมาณ ยี่สิบ กิโลสำคัญคือแผ่นกระจายน้ำอัปเกรดช่วยให้การกดง่ายรสชาติเข้มข้นขึ้น ต่อไปเติมน้ำร้อนประมาณ แปดสิบมิลลิลิตร หรือเกือบเต็ม โดยมีเทคนิคนิดนึงถ้าเป็นเมนูนม ถ้าต้องการความเข้มให้ใช้น้ำอุณหภูมิสูง เพราะน้ำยิ่งร้อนการสกัดยิ่งเยอะ สูตรเฮียใช้น้ำ เก้าสิบแปดถึงเก้าสิบเก้า องศาสำหรับเมนูนม โดยจังหวะใส่ด้ามชงให้ยกแขนขึ้นให้สุด แขนเครื่องนะไม่ใช่แขนเราจังหวะแรกกดที่แรงดันประมาณ สาม บาร์ แล้วค้างไว้ประมาณ สิบ วินาทีให้กาแฟเซ็ตตัว จากนั้นกดต่อที่แรงดัน ห้า บาร์จนจบ โดยสูตรเราจะไม่บดกาแฟละเอียดมาก โดยถ้ากดที่แรงดัน แปดถึงเก้า บาร์นานๆจะปวดหลัง โดยถ้าคนเคยขาย ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย แก้วจะรู้ว่าตึงเลย สูตรเฮียเมนูนมเลยเลือกใช้เป็นกาแฟคั่วเข้ม เพราะรสชาติที่ได้จะสู้นมสู้น้ำแข็ง ไม่ต้องออกแรงเยอะ โดยเรื่องแรงดันกับอุณหภูมิจะไม่ตายตัว ขึ้นอยู่กับเมล็ดกาแฟที่ใช้น้ำกาแฟที่สกัดได้จะอยู่ประมาณ หกสิบมิลลิลิตร เหมาะสำหรับชงกาแฟเย็นสไตล์ไทย พอดี แก้วนี้เป็นสูตร สิบหก ออนซ์ นมข้นหวาน ยี่สิบห้า ครีมเหลวอโรมา สามสิบ นมสด สี่สิบห้า น้ำกาแฟหอมๆที่สกัดได้ หกสิบ ค่อยๆรินกาแฟอย่างตั้งใจ ส่งกลิ่นหอมไปยั่วลูกค้า ลาเต้เย็นหอมๆ ร้านนัมเบอร์ สามสิบหก พร้อมเสิร์ฟ ขอขายของบ้างนะ ถ้าใครสนใจเมล็ดกาแฟ อุปกรณ์ทุกอย่าง อุดหนุนได้ที่ร้านนัมเบอร์ สามสิบหก ทุกช่องทาง Shopee TikTok Lazada Facebook ซื้อเครื่องชง มีสูตรให้พร้อมเปิดร้านได้เลย หรือว่ามาชิมกาแฟก่อนได้นะ ว่าชอบสูตรเดียวกันหรือเปล่า เฮียมีหน้าร้านอยู่ที่ชลบุรี ใกล้บางแสน ขอบคุณครับ